สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์อาหารนานาชาติวันนี้พามาที่ร้าน Hippopotamus แห่งนี้ครับ ผู้ที่ชื่นชอบรับประทาน steak มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง เพราะร้านนี้เป็นแฟรนไชส์ร้านดังอันดับหนึ่งจากฝรั่งเศส เปิดมา สี่สิบห้า ปี มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วโลก โดยเชฟนั้นต้องผ่านการอบรมจากประเทศฝรั่งเศสไม่น้อยกว่า สาม เดือน จึงจะสามารถทำหน้าที่เชฟปรุงอาหารให้ลูกค้าได้ครับ คุณภาพวัตถุดิบก็ระดับพรีเมียมเลยครับ เพราะอย่างเนื้อนั้นก็นำเข้ามาจากประเทศอเมริกา และออสเตรเลียเป็นหลักครับ ส่วนอาหารก็ใหญ่สมชื่อร้านจริงๆ อย่าง escargot ตัวใหญ่ยักษ์บาร์บีคิว rib ที่เนื้อร่อนด้วยการอบทาด้วยซอสบาร์บีคิวสูตร homemade โอ้โหยั่วน้ำย่อยจริงๆครับ แต่เมนูที่ร้าน Hippopotamus จะนำเสนอในวันนี้เป็นพระเอกอย่าง steak ที่มีความพิเศษสุดๆ จะพิเศษขนาดไหน และเพราะอะไรตามกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีด นทีพันธ์ไปกันเลยครับ
ขณะนี้นะคะ รีดยืนอยู่กับ ซี อี โอ เจ้าของ Master Franchise Hippopotamus นะคะ คุณสิริ คุณสิรินงนาถเรียวภากรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละ Hippopotamus อะไรเด็ดจ๊ะ
ค่ะ เป็น signature ของเราจะเป็นเรียกว่า prime rib steak
พิเศษยังไง
ไซส์นี่ หนึ่งจุดสอง กิโลเลยนะคะ พันธุ์ต้องเป็นพันธุ์ Black Angus สั่งตรงจากออสเตรเลียเน้นจะต้องเป็นวัวตัวเมีย
อันแอนตัสด้วย เพราะ
เนื้อเขาจะนุ่ม
แล้ววัวนั้นรับประทานธัญพืช
ใช่ค่ะ
ผ่านไปหนึ่งเมนูเมนูอะไรต่อคะ
ก็จะเป็น French Burger จะเสิร์ฟพร้อมโฟกาคือตับห่านชิ้นใหญ่ราดด้วย Mixed Berry Sauce
โอ้ คือหลายๆเบอร์รี่ผสมกันไปและตัวนั้น
escargot
หาทานอร่อยยากนะคะเพราะว่าบางทีทำไปแล้วเหลือตัวกระจิ๊ดเดียวอันนี้มาเป็นตัวตัวกัดเข้าปากแล้วโอ้โหเคี้ยวได้อารมณ์อะต่อมาคะ
ใช่ ค่ะ เป็นบาร์บีคิว rib
พิเศษยังไงคะ
โอ้โหเนื้อเนี่ยจะร่อนออกจากซี่โครงเลยค่ะเคล็ดลับคือ
หมูที่เราใช้
วิธีการทำค่ะ
อ่าวิธีการทำ
ก็คือเราจะปิดการอบ steam ก่อนก่อนที่จะเอาไปย่างนะคะ
ค่ะ
ทำให้เนื้อมันนุ่มแล้วก็มันร่อนออกจากกระดูก
ราดที่ซอสอะไรคะ
เป็นซอสบาร์บีคิวเป็น homemade นะคะ
เป็น homemade ซอสบาร์บีคิวนะคะทุกทุกเมนูที่
เฉพาะที่ฮิปโปเท่านั้น
Hippopotamus นั้นสมควรกับการได้รับเป็นอะไร
ใช่
เลิศค่ะ
ถ้าอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมนะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Hippopotamus ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดภายในศูนย์การค้า Mega Bangna ชั้นหนึ่งโซนน้ำพุหนึ่งครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ค่ะ เรามารู้วิธีการย่างเนื้อ steak ที่ให้นุ่มแล้วได้รสชาติของเนื้ออย่างแท้จริง เมื่อเราได้เนื้อมาแล้วหรือได้ pork chop มาแล้ว มาเลยค่ะ เอา olive oil คือน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันพืชที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มทาก่อนแล้วหมักห้านาทีสำหรับผู้ที่คอเนื้อ อยากจะรู้รสชาติของเนื้อสัตว์จริงๆนั้น ไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืชนั้นหรือน้ำมันมะกอกจะไปทำให้เจ้าเนื้อเนี่ยค่ะ นุ่มมาก แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ รับประกันเลยว่าได้รสชาติอร่อยเลิศแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ
Sunday morning rain is falling. Different cover sheer something. Slightly showing up in moments unforgettable. It is to prepare more than I knew. But things just get too crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, give up and go if I knew that someday it would lead me back to you. Ooh. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and I can see is all I see. I won't let you go with me, driving from Sunday morning, and I never want to leave. Fingers trace every I try, oh yeah, yeah. Turn a picture with my hand. Oh. Back and forth between my friendships in a song. Change the weather still together. Well, that may be all I need. And I can see is all I see. Come on, let you go With me, driving slow Sunday morning, and I never want to leave. But things just get so crazy, living life gets hard to do. Sunday morning rain is falling, and I'm calling out to you. Thinking someday it'll bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. And you may not know that maybe all I need and darkness is all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow on Sunday morning, I never want to leave. That may be all I need. And darkness is all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow Sunday morning, driving slow, oh yeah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 , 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 yeah. Driving slow Sunday morning, oh yeah. Sunday morning rain is falling. Still some cover share some skin. Clouds are showing up in moments unforgettable. You wish you sit there more than you. But things just get too crazy, living life gets hard to do. Now I gladly hit the road, give up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be All I need, and I think she's all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow Sunday morning, and I never want to leave. Fingers trace your every time. Oh, yeah, yeah. Then a picture with my hands. Oh. Back and forth we play like friendships in a song. Till the we're still together, right on. That may be all I need, and I think she's all I see. Come on, let your voice with me. Driving slow Sunday morning, and I never want to leave. But things just get so crazy living life gets hard to do. Summer morning rain is falling, and I'm calling out to you. Take it someday, it'll bring me back to you. Find a way to bring myself back home to you. You may not know the maybe all I need, and I think she's all I
เมื่อสิบปีก่อนครับ สมัยที่ผมและดีเจทีเคจัดคลื่นวิทยุด้วยกัน หลายๆครั้งเราจะนั่งกินข้าวคุยงาน และก็ปรึกษาความคิดต่างๆด้วยกันครับ และวูดดี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเลี้ยงข้าวพีเคเสมอครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะย้อนรำลึกบรรยากาศเก่าๆคุยกันแบบเพื่อนซี้สุดๆ ที่ไม่เคยเห็นในเกิดมาคุยเทปไหนแน่นอน และวูดดี้ขอบอกนะครับว่า มื้อนี้ พี เค ขอจัดหนักเลี้ยงวูดดี้เองครับ
สองปีแล้ว
อ่า
เอา
ไม่จริงอ่ะคุณไม่รู้จักผมดี
สิบสองปีแล้วนะ กูกินอะไรแซลมอนสลัดครับ ถูกหนึ่งไหม Grill rib bone แล้ว pork chop ให้ผม ขอหกร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ขอ medium rare วันนี้ลงเย็นนี้ผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าสิบปีก่อนวูดดี้เคยเลี้ยงผม
คบกันมา สิบสอง ปีเต็มๆ ที เคยังรู้ใจผมไม่เคยเปลี่ยนจริงอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วเลยครับ โอ้ น่ากินมาก
หนึ่งสอง ร้านนี้ Hippopotamus เขาบอกว่า steak อร่อยมาก และสิ่งอยู่บนโต๊ะนี้ก็คือ pork chop อันนี้สำหรับคนไม่กินเนื้อนะครับ แต่สำหรับพ่อวูดดี้เนี่ยผมสั่ง ribeye on the bone มาให้ดูเนื้อ โอ้ ดูสิครับคุณผู้ชม อะไรแดง
เดินช้อปปิ้งแล้ว กินข้าวแล้ว
มาถึงกิจกรรมที่เราสองคนไม่เคยทำร่วมกันมาก่อนครับ
Chissà se un samba potrà portarmi da te, chissà se un samba sarà a riavvicinarmi a te, chissà se un samba vivrà in armonia con me, chissà se un samba verrà a prendere anche te. Io l'altra notte mi svegliai, parlavo nel sonno, di certo non sono stata io a tormentarmi, e se ci pensi lo saprai. Parlavo di te, un giorno non ti ho visto più, qual è il tuo nome? Sei felice di essere quello che sei, se chiuderai gli occhi vedrai, non rimpiangi i giorni che passano, non credo tu possa oramai. Noi siamo stati mai così vicini e così veri, mentre nel sole sembra ieri che aspettavi me. Io non ti sentirò, ma spero che tu sia felice, che nel tuo angolo di pace un altro samba c'è. Posso pensare solo che rimango da sola, se poi ti resta solo, sai, un po' si piange, perché non è una tua virtù pensare al futuro, se poi il futuro siamo noi, l'idea mi piace. Sei felice di essere quello che sei, se chiuderai gli occhi vedrai, non rimpiangi i giorni che No, non credo tu possa oramai mi siamo stati mai così vicini e così veri, così non sono sembra ieri che a te di me. Io non ti cercherò, ma spero che tu sia felice e nel tuo angolo di pace un altro stanza a te.